ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่
ครับ
กิฟนะคะ
มิงนะครับ
<laughs> อ้าววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเพื่อน
ก็ที่
ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย
ๆ Khao-yai
ใหญ่มากใหญ่มาก
ตื่นเต้นสุดๆเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รีสอร์ท
คิริมายาครับ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยติด top 10 ด้วยนะคะ ของประเทศไทยด้วยยิ่งใหญ่อลังการมาก ดูบรรยากาศรอบๆแล้ว โอ้โห สุดยอดกันไปเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเรานะคะ สาวสวยกับสองหนุ่มนี่เองนะคะ แล้วก็จะมาสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้ผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้มีสาวสวยคนหนึ่งกิ้งก้างมาเลย True Love ฮัลโหล อ้าววันนี้เขาให้เราทำอะไรกันเนี่ย เหมือนเดิมเนาะ
surprise
surprise ชายหนุ่มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานนะคะ1 ปีสุดยอดไปเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่า สาวสวยมาก เป็นเจ้าสาวที่สวยมาก
อืม โหอยากเจอเปล่าดิว โหขึมจังวะ
<laughs> วันนี้มาขึมนะคะ พี่ดิวของเราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะน่ารักน่ารักหวานแหววแค่ไหน แต่อยากจะบอกว่าโรแมนติกสุดๆแน่นอนเลยนะคะ แล้วบวกกับบรรยากาศแล้วด้วยนะคะ พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะน่ารัก
ดูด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 ออกซิเจนออกซิเจน
น่ารักไหม บรรยากาศสดชื่นมากเลยใช่ไหมคะ ไปะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไปะดึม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  สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่ห้องพักของพี่โบนะคะ ก็โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอคุณโบกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานนะคะกำลังเตรียมตัวกันเต็มที่เลย เห็นไหมดอกไม้สวยด้วย เหมาะกับคนสวยๆมากเลยหนู <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ห้องอะไรนะคะ 940ป่ะคะ
ใช่ครับ 940
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน พี่โบน่ารักมากจริงๆ
บรรยากาศบรรยากาศ
ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ โหแบบร่มรื่นอะติดท็อป 10 อะสุดยอดมากเลยค่ะโหถ่าย
พยายามให้ดีสุดเลย
สวยไหมสวยไหม
สมาธิอยู่ที่เฉยเลย ผมพยายามที่จะเป็น
น่ารักจริง
ยัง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  สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มี ใจของเธอ ฝันคงจบและสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณ ที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ และขอทำให้ดีที่สุด จะตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดี ที่สุด
อืม
ร้องเพราะมาก
อืมครับ
ขอบใจ <coughs>
แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกบอกความรู้สึกนิดนึง
ก็ ไม่เคยเจออย่างนี้เหมือนกันครั้งแรก
อึ้ง
อืม
อืม
แหมร้องเพราะเนาะ จ้างให้ร้องทั้งคืนเลย
ครับแล้วก็เดี๋ยวช่วยบอกความรู้สึกผ่านหน้ากล้องนิดนึงนะครับ
ก็ขอบคุณเนาะ เออก่อนแต่งยังไม่เคยให้ทำให้ขนาดนี้เลยดีมากๆ
ค่ะ
อืมเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
ค่ะเริ่มใหม่เนาะ
อืม อืม
น่ารักมากเลยนะครับใช่ครับ <laughs> ก็นะครับเดี๋ยวจะมีบทเพลงดีๆอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงน่ารักน่ารักเพลงหนึ่งนะครับชื่อว่าเพลงเธอคนเดียวนะครับก็คือเพลงนี้จะสื่อความหมายว่า ตั้งแต่วันแรกอะที่เราเจอกันอะมันคือ ความรู้สึกที่ แปลกประหลาดรู้สึกดีสำหรับเจอคนคนนี้เวลาเราเจอคนคนนี้แล้ว สื่อออกมาว่าพอเราได้เจอคนคนนี้เราจะอยากอยู่กับเขาต่อไปอยู่กับเขาคนเดียว
อืม
เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ
เลย
อืม
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้มาพบเจอ กับเธอคนนี้ จึงได้รู้ว่าเธอช่างดูเข้าที่เป็นคนดี ที่น่าสนใจ พยายามพูดคุยหาทางชิดใกล้ใช่ทำไม คนที่ฉันต้องการ มาวันนี้จึงรู้คนที่ฉันตามหามาแสนนานคนคนนั้น ก็คือเธอ และฉันจะมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน และฉันจะมีแต่เธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจจะไม่มีใคร นอกจากเธอ เธอคงยังไม่รู้ตัวว่าทำให้ใจของฉันหวั่นไหว เพียงแค่เธอยิ้มมาประสานสายตายิ่งทำให้ประทับใจ พยายามพูดคุยหาทางชิดใกล้ใช่ทำไม คนที่ฉันต้องการ มาวันนี้จึงรู้คนที่ฉันตามหามาแสนนานคนคนนั้น ก็คือเธอ และฉันจะมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน และฉันจะมีแต่เธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจจะไม่มีใครคนไหนนอกจากเธอ และฉันจะมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน และฉันจะมีแต่เธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจจะไม่มีใครคนไหน นอกจากเธอ จริงๆ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน1ปีนะคะของพี่ตู่กับพี่โบนะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้พี่ตู่นะคะพูดอะไรถึงผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะก็วันนี้นะคะอาจจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่อีก5ปี10ปี20ปีนะคะมาเปิด วิดีโออันนี้ดูนะคะจะรู้สึกแบบดีมากเลยนะคะก็อยากจะให้ พี่พูดถึงคุณโบนิดนึงนะคะ
ก็พูดอะไรไม่ค่อยออก
เขาพูดไม่ค่อยเก่งอืม
แต่ก็ ก็ดีใจประทับใจที่ทำให้เพราะว่าก็ ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ให้เหมือนกันเนาะแล้วก็
อืม
เกิดมาก็ไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างนี้ให้เหมือนกัน
อืม
ขอบคุณมาก
อืม
แล้ว
โอ้ยยะ
ก็อยากให้พี่โบพูดถึงพี่ตู่
ก็ตั้งใจทำแบบ surprise ทุกอย่างวันเนี้ยอยากให้ป๊า เริ่มต้นใหม่นะคะ
ๆอืม
เริ่มอะไรดีๆใหม่ที่ผ่านมาลืม นะ
อืม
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 ครับ
ค่ะ
เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักมากเลยครับโอ้
<laughs> ก็ยังไงพวกเรานะคะก็ขออวยพรให้พี่ทั้งสองคนนะคะ
ครับผม
มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็
ครับ
อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ
ครับผมครับ
ใช่ ก็ รู้สึกประทับใจมากเลยวันนี้ตื้นตัน
ใช่ ตื้นตันสุดๆคือผมรู้สึกว่าเวลาผมร้องเพลงอย่างเงี้ยผมมองหน้าพี่สองคนแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ผมอยากร้องให้พวกพี่จริงๆนะ
อืม
อืม
เป็นความรู้สึกที่ผมแบบประทับใจกับงานอันนี้กับในที่ที่โรแมนติกขนาดเนี้ยครับ
อืม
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 สุดยอดจริงๆค่ะก็เดี๋ยวเชิญพี่ทานอาหารต่อได้ค่ะเดี๋ยว
ครับ
นั่งเล่นเพลงให้ฟังเบาๆก่อน
อ๋อ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
กินไม่ลงละ
<laughs>
อิ่ม
ทานตามสบายเลยค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับสบายครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลยครับ
ให้ เต็มที่เนาะ
อ๋อครับครับ
อ๋อ
เต็มที่ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจริงๆเขาต้องร้องแค่สองเพลงนะ
อืม
แต่ก็คือนักร้อง
เดี๋ยวนักร้อง
โปร
แบบ
จะโซโล่ให้ดูครับ
โมชั่นพิเศษครับจากใจตัวเองครับ
ใช่ ใช่อันนี้จากใจค่ะ
อ๋อ เอาเลยค่ะนั่งนั่งกันตามสบายเลยนะคะตรงนี้
เอานั่งข้างพี่ผู้ชายแล้วกันครับ
อ๋อได้
เอาแบบใกล้ชิดเลยนะครับ
นั่นแหละ
คิด
ด้วยความอยากเล่น
มาถ่ายตอน
นี่ร้อนไหมครับ
มันถ่ายลำบากมากเลย
ไม่น่าร้อน ไม่ร้อน
โอเคผมรู้สึกมันไม่ร้อน
มันถ่ายไม่ดีเลยนะ มันแคบอะลงไปก็ลงไม่ได้
ขออนุญาตนะครับ
ระวังนะ
มีต่อใช่ไหม
พี่ทานอาหารตามสบายเลยค่ะ
ต่อเลย
คืนนี้
มัน
มีดาวอยู่ล้านดวง
ลักษณะ
ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง
ถ่ายแล้วแต่มันแบบเดินไปเดินมาลำบากถ่ายเขาไม่ถนัดเลย
ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ฉันมีเรื่องร้อนใจอยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว
ฮะ ปลาหมึกเนาะ
อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกร
อ๋อัไม่
กไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที ตัวเขามีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไป เพราะว่าตอนนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจอยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ได้มั่นใจ การรอคอย มันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉันและตอบหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที
ร้องเพราะ
ใช่เสียงดี
ครับผม
อืม
มีโปรโมชั่นได้อีกหลายหลายเพลงนะพี่
อ๋อ
<laughs> เริ่มติดลมแล้วผมสนุกมากเลยพี่ชอบงานนี้มากเลย
ดีครับ เอาเลยครับลุยเลยครับ
นะค้างด้วยอะไรได้ไหมเนี่ยอะไร
ไม่ได้เลยนะมาแป๊บเดียวนะ
โอ เคครับ
กวนพี่เขาใหญ่เลย
ก็ เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวกันนะครับก็
อ๋อครับ
นะครับก็เดี๋ยว จากรายการวันนี้นะครับก็ขอให้พวกพี่มีความสุขมากๆนะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากๆ
ครับผม
ก็อันนี้
เลยอุตส่าห์
ก็
เป็นดอกไม้พิเศษพิเศษน่ารักน่ารัก
มา น่ารัก ดูสิน่ารักขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันไหนอยากฟังเพลงอีกจะโทรมาเลยครับเปิดโฟนฟังด้วยกันก็ได้ครับไม่ได้ฟังครับ
อ๋อได้ได้ได้
มี
ระวังครับ
ครับผม
เบอร์ติดต่อแล้วใช่ไหม
ระวังครับระวังตก
นี
ทำให้ฟรี่เลย
น้ำครับ
ครับผมแต่ถ้าผมตกน้ำพี่ให้ผมอยู่แล้วนะ
นี่
นอนเลย
โอเค
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะสวัสดี
อันนี้ลม
ะ
ค่ะ
มันแรงมันไม่อยู่เลย
ไปเดี๋ยวพาไปเปิดห้องห้องหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆเลย
พี่ นี่ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ประทับใจมากเลย
อืม ก็
ใช
อะ
เป็นงานที่น่ารัก่มากเลยครับ
มีใครขนลุกบ้างขนลุกอะ
ถูกต้องครับ
มือเย็นมือเปียกมือเย็นหมดเลย
ประทับใจจนแถมหนึ่งเพลงเหมือนโปรโมชั่นเลยอ่ะ
โปรโมชั่น
โอ้โห
เออ น่ารักมากเลยอะคือแบบ
ร้องสองแถมหนึ่ง
อืม
ใช่
ร้องสองแถมหนึ่ง
สำหรับคู่รักคนพิเศษนะ
ใช่ โปรโมชั่นตามบิ๊กซีอะไรอย่างงี้อืม
<laughs> มันเกี่ยวไหมเนี่ยวันนี้ร้องเพลงอะไรไปบ้างคะคุณมิ้ง
อ๋อไม่เกี่ยวครับ โอ้เพลงโปรโมชั่นนี่เพลงดาวเลยครับ
เพลงดาว
ใช่ครับ
ไม่แล้วร้องเพลงอะไรไปบ้างอะคะ
ก็ขอบคุณที่รักกันครับ
Thank you ที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกัน
Thank you ไว้
thank you
โอเคไฮ
Thank you ที่รัก
แล้วเพลงอะไรอีกคะ
โซ
กัน
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะครับก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักชื่อเธอคนเดียวนะครับ
เธอคนเดียว
One you หรือเปล่า
อืม
เธอคนเดียวจริงๆอะ
Only You ครับ
โอ้โอลิวเหรอตายห่าละ
อย่าผิดพลาดนะครับ Only You ครับ
ค่ะก็พี่ตู่กับพี่โบนะคะคือแบบเห็นแล้วแบบเขารักกันอะ เนาะเขาแต่งงานกันมา1
ใช
ปีแล้วนะคะก็พวกเรานะคะจาก
ใช่่
True Love นะคะก็หวังว่าพี่คงมี5 ปี10 ปี20 ปี 50 ปีโห
แบบ
ชั่วลูกชั่วหลานอะ
Love แบบ love every day
ใช่
อย่า
yeah
รักเธอไปทุกๆวันนะคะ
like that man
ก็
ใช่ครับ
วันนี้โดยส่วนตัวนะคะ ต้องบอกว่าน่ารักมากอะ
ใช่ครับ
จริงๆ วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆแล้ว แต่บอกว่าขนลุกอะ
อ่า
เออ
อืม
แล้วคุณดิวล่ะคะ
ก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตคู่นั้น เป็นอะไรที่
จริงจัง
สุดยอดมาก
อืม
เห็นแล้วอยากแต่งงานไหม
อืม ใจเย็นครับตอนนี้เก็บเงินอยู่ครับ
<laughs> แล้วคุณมิงล่ะคะ
เห็นเงินอยู่นะครับ ก็เห็นคู่แต่งงานอย่างนี้แล้วอ่ะมันก็คือช่วงแรกอ่ะเขามีความสุขอยู่แล้วนะแต่การเติมเต็มชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ
อืม อืม
ใช่ในการเข้าใจกันแล้วก็มีอะไรอ่ะหันหน้าคุยกันมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับชีวิตของเรามันมีแค่เนี้ยแค่เราเปิดใจคุยกัน
อืม ใช่
เพราะว่าหันหลังคุยกัน
ใช่
อืม
มองไม่เห็นหน้าเลย
ถูกต้องครับ
<laughs> กิ๊บมีความรู้สึกว่าตอนที่มิงร้องนี่แบบใส่พลังสุดๆอะ
ใส่พลังสุดๆครับ
แล้วมันทำให้เราอยากจะร้องให้เขาอีกอะไม่อยากกลับเลยอะ
ใช่ ใช่ก็คือ10เพลงก็ไหวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มั้ง
ใช่แล้วแบบ
เห็นสัตว์แล้วอยากลงว่าเราฮะ
10 เพลงก็ไหวจริงๆใช่
บรรยากาศแบบสวยมากเนาะ
สุดยอด
คือบรรยากาศโรแมนติกมันน่า
อบอุ่นค่ะ
จัดสัก10เพลงอะไรอย่างเงี้ย
อบอุ่นอะเนาะ
อืม ใช่
เอาละครับรถเราก็มาหรือเปล่าหรือว่าไง
ตอนนี้เดี๋ยวรถเรามารับแล้วนะครับ
ใช่ยังไงวันนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
กับเราสามคนน่ารักน่ารัก โอเคนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย